นั่งพี่ครับ
มารายงานตัวลูกมานั่งใกล้ใกล้พ่อหน่อยมา
พ่อกินกาแฟห่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกมา
โอ้ไหลสด
ก็ได้สดอะลูกบ่ได้สดคนที่รู้จักน้ำเฮาติ
โอ้ย
ว่าเฮาอยู่แบบครอบครัวแม่เนาะนี่คือครอบครัวเราแม่เนาะ
พ่ออย่าพ่ออย่าชงเข็มอะไรเด้อ
ค่ะ
บ่รับช่วงเราก็รับหรอกว่า
พ่อเอาแล้ว เอาเอาคุณอ่ะ
มันขึ้นได้ลูกว่านี่ลูกไปเฮ็ดผมอยู่บ่
ค่ะ
อ๋อพ่อไปก่อน
พี่พี่เอ็มเล่าให้ฟังอยู่ค่ะ
เออว่า
เอาพ่อเฮ็ดผม
ครอบครัวมันไหนพี่น้อง ตัดผมก็ตัดร้านเดียวกันเนี่ยครอบครัวเฮ็ดหลังเนี่ยยองก็ตัดร้านนั้นแอนก็เฮ็ดร้านนั้น
เออ แอนเฮ็ดแอนเฮ็ดหลายปีแล้วเน้องพอเนาะพ่อก็เฮ็ดมาตลอด
เออแม่น เลยกลายเป็นว่าร้านตัดผมครอบครัว
เบิ่งแหน่พี่น้องกาแฟห่อนก็บ่มีหลอด
มี หนูลืม
เงินไปใส่ลูก
พรุ่งนี้หนูอยู่อุดรค่ะ
งานร้านอาหารเด็
อ่า ใช่ค่ะโฟโฟบาร์ใช่ค่ะผับ
ครับ อ๋อพวกแบบโอ้ย
บอยมีงานนั่นพับมาอยู่เดีพอแต่ไปบ่ได้เพราะว่าต้องเอางานวงก่อน
ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าพี่น้อง
แต่ยี่สิบเอ็ดก็มีอยู่บัดนี้วันที่เท่าใดอีกอะบึงกาฬ
โอ้ยหนูต้องแชร์มา
สู่ชีวิตมาจนว่า จนว่าเขาปล่อยรักสามแล้วเดี๋ยว
สามสิบสี่เหรอสามสิบห้าเหรอ
เจ๊ แอนใกล้ห้องรักสามไป
ปีนี้ค่ะ
บ่บ่บ่เกินรักสามครับเจ๊จะอายุซ้ำนี่แหละอายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่แหละ
น้อยพ่อ
สามสิบสี่
อยากอยู่คือกันค่ะ
เออนั่นละผู้ใดถามก็ตอบคำนี่แหละยี่สิบเก้าจ้ายี่สิบแปดจ้ายี่สิบเก้าจ้าประมาณนี้ละ.